ตอนนี้เป็นไงรู้สึกเห็นใบแล้วมันตั้งเป็นไง
เขียวทีแรกนึกว่าจะเป็นใบแดงๆไม่เป็น
ตอนนั้นที่ว่าติดต่อไปนะมันเริ่มใบมันเหลืองใช่ไหม แมงมุมทองน้องใหม่มาแรงสร้างทางโค้งสมดังใจปรารถนา ผลิตผลโดนใจชาวไร่ชาวนา ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกทิศทั่วไทยนะครับวันนี้รายการแมงมุมลุยทุ่งนะครับเราพากันมาถึงที่ตำบลบึงปลาทูอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาเจอกับเจ้าของที่ที่ตัวจริงเสียงจริงที่ใช้แมงมุมทองนะครับกับที่นาแปลงนี้เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันว่าเขาใช้แล้วเป็นอย่างไรนะครับสวัสดีครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อจันทิพย์จ้ะ
พี่ชื่อจันทิพย์คนแถวบ้านเขาเรียกอะไร
ชื่อราตรี
อ๋อพี่ราตรี พี่น้องเกษตรกรเขาอยากจะเห็นหน้าชัดๆเลยครับนี่คือคนที่ใช้แมงมุมทองแล้วก็เกิดความประทับใจ ที่นาแปลงนี้กี่ไร่นะอีกครั้งนึง
27 ไร่
27 ไร่นะครับปลูกข้าวพันธุ์
4165
4165นะครับซึ่งตอนนี้ข้าวฉีดไปได้กี่ครั้ง
สองหน
เนาะนั่นแหละชาวบ้านเขาจะถามว่าฉีดจริงหรือไม่นะครับฉีดไป2 ครั้งแล้วนะครับ
จริง
ฉีดจริงแล้ว2 ครั้งเป็นไงประทับใจไหม
ดีจ้ะเนี่ยใบเขียวตั้ง
ใบเขียวตั้ง
ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเยอะ
ประหยัดปุ๋ยด้วย
จ้ะ
ที่รู้ๆเนี่ยตอนนี้ออกรวงแล้ว
จ้ะ
มาฉีดกับนาแปลงนี้กี่ครั้งแล้วสั่งมา
มา3 ครั้ง3 รอบ
3 ครั้งแล้ว ฉีดกับนาแปลงนี้ใช้กับอะไรบ้าง
ใช้กับยอแล้วก็ข้าว
โอ้ปลูกยอด้วยนะครับ ปลูก
อีกแปลงนึงก็ มีข้าว
อ๋อมีอีกแปลงหนึ่ง
จ้ะ
นะครับเดี๋ยวได้ดูกันนะครับ ก็สั่งไปแล้ว3 ครั้งประทับใจ ราคาเป็นไง
ก็ราคาถูกกว่าทั่วไป
ถูกกว่า คุ้มค่าไหม
ก็คุ้มจ้ะ
ประทับใจ
ก็ สั่งต่อเรื่อยๆ
สั่งต่อเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้เกิดการประทับใจนะครับอันนี้ตัวจริงเสียงจริงเราไม่ได้มาถามกันว่าต้องให้พูดตามนั้นตามนี้อันนี้พูดจากใจเลยนะครับ ใช้แล้ว กี่วันเห็นผลครั้งแรกอะ
4-5 วันก็มันก็เขียวดี
ตอนนั้นนะตอนนี้เป็นไงรู้สึกเห็นใบแล้วมันตั้งเป็นไง
เขียวทีแรกนึกว่าจะเป็นใบแดงๆไม่เป็น
ตอนนั้นที่ว่าติดต่อไปนะมันเริ่มใบมันเหลืองใช่ไหมที่ว่า
นะ
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นเขามันกำลังท้องด้วย ตัดสินใจ
เอามาฉีด
ไปดูแมงมุมทองแล้วเอามาฉีดเลยกี่วันเนี่ยเห็นว่ามันเขียวขึ้นน่ะ
3-4-5 วันนี่ก็เขียวแล้ว
3-4-5 วันนะครับพอเห็นชัดอีกไม่กี่วันมันก็ออกรวงมาเลย
จ้ะ
แล้วตอนนี้ จะฉีดอีกครั้งต่อไปเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ประมาณมันก้มหน่อยๆก็ฉีดเร่งเม็ด
ครับตอนนี้ทางบ้านเขาอยากจะรู้ว่ายืนยันว่าฉีดมาแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วเนาะ
หนเดียว
แล้วก็จะใช้ต่อไปไหมเนี่ย
ก็ใช้จ้ะ
ประทับใจหนึ่งเรื่องของราคา
จ้ะถูกดี
ถูกดีนะสองเรื่องของเขาเรียกว่าคุณภาพเป็นไง
คุณภาพก็ใช้ได้
ใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับมาติดตามแปลงของพี่จันทิพย์นะครับที่บึงปลาทูหรือว่า
บึงเปลือย
บึงเปลือยนะครับอันนี้เกษตรกรยืนยันนะครับพี่ยืนยันกับทางบ้านด้วยนะครับว่าใช้จริงนะครับใช้จริงนะแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันวันที่เก็บเกี่ยวนะครับ แมงมุมทองของดีมีมา พัฒนาล้ำค่าเหนือใครๆปลอดภัยคุ้มค่าได้ราคาสมดังใจเกษตรกรทั่วไทย ใช้แมงมุมทองแมงมุมทอง